ดาวอาทิตย์สถิตภพพันธุลัคนาสถิตราศีเมถุน 1. บริบูรณ์ด้วยหลักฐานบ้านช่อง 2. พี่น้องต่างก็ตั้งตัวได้เป็นปึกแผ่น 3. ทำงานด้วยความเข้มแข็ง 4. ได้รับความยกย่องจากบุคคลทั่วไป ดาวจันทร์สถิตภพพันธุลัคนาสถิตราศีเมถุน 1. จิตใจร่าเริงแจ่มใส 2. เป็นคนที่มีเกียรติมีที่ดินมาก 3. ได้รับความยกย่องนับถือ เพราะฐานะหลักฐาน ดาวอังคารสถิตภพพันธุลัคนาสถิตราศีเมถุน 1. ได้คู่ครองที่ดี 2. มีหลักฐานบ้านช่องสมบูรณ์ 3. ได้ผลประโยชน์จากงานอาชีพ และจากที่ดินบ้านเรือน 4. ได้รับผลดีจากการเมือง และการสังคม ดาวพุธสถิตภพพันธุลัคนาสถิตราศีเมถุน 1. ร่างกายแข็งแรงรูปร่างสวยงาม 2. ไม่ชอบยุ่งเกี่ยวกับการเมือง และการสังคม 3. บริบูรณ์ด้วยที่ดินและอาคารบ้านช่อง 4. เป็นคนชอบสันโดษ ดาวพฤหัสสถิตภพพันธุลัคนาสถิตราศีเมถุน 1. เป็นคนที่ขยันขันแข็งสร้างเสริมความสุขให้กับครอบครัวและคู่ครอง 2. ได้รับผลดีจากที่ดินและบ้านเรือน 3. เป็นคนเข้าใจในการเก็บหอมรอมริบเงินทอง ดาวศุกร์สถิตภพพันธุลัคนาสถิตราศีเมถุน 1. มีบุตรมักขี้โรค 2. มีนิสัยหน้าใหญ่ใจโต 3. มักพลัดพรากจากบ้านเกิด 4. จิตใจไม่สงบสุขขาดความสงบในบ้านเรือนต้องเหนื่อยอยู่ตลอดเวลา ดาวเสาร์สถิตภพพันธุลัคนาสถิตราศีเมถุน 1. มีสติปัญญามีความรู้กว้างขวางเป็นคนสุภาพ 2. มีอาชีพฐานะมั่นคง 3. สนใจการตกแต่งและต่อเติมบ้านเรือนที่อยู่อาศัย ดาวราหูสถิตภพพันธุลัคนาสถิตราศีเมถุน 1. เป็นคนเคร่งเครียดเอาจริงเอาจัง 2. มีความคิดเห็นรุนแรง 3. ไม่ได้รับความพอใจในเรื่องที่ดินบ้านเรือน 4. ไม่ค่อยได้รับความสงบสุขในบ้าน
หนังสือโหราศาสตร์สุริยาตภาคพยากรณ์ฉบับนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักพยากรณ์ที่เริ่มต้นฝึกหัดใช้ในการทำนายได้จัดทำโดยการรวบรวมและจัดหมวดหมู่ข้อมูลทางโหราศาสตร์ไว้เพียงพอเพื่อให้ง่ายและสะดวกในการค้นหาเมื่อสงสัยหรือสำหรับผู้ศึกษามือใหม่สามารถทำนายในเชิงโหรได้อย่างถูกต้องเพื่อให้ออกคำพยากรณ์ในเบื้องต้นเมื่อผู้ศึกษาเข้าใจข้อมูลแล้วนำไปใช้ได้ดีถูกต้องก็จะถือเป็นแนวทางศึกษาและค้นคว้าต่อไป ซึ่งในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ก็จะประกอบไปด้วยความหมายของดาวพระเคราะห์ ความหมายของภพสถิตในเรืออนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนในลัคนาของแต่ละราศี ความหมายของความสัมพันธ์ระหว่างดาวพระเคราะห์ ความหมายของทักษาจรสัมผัสทักษาเดิม ความหมายของดาวจรตามทักษาสัมผัสราศี เป็นต้น หากท่านใดสนใจในหนังสือเล่มนี้สามารถติดต่อได้ในกล่องข้อความ